ขอสลามอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติ ความเมตตาปราณี และความจำเริญทั้งในชีวิตของนักเรียนนักศึกษานะครับ และในการงานของพี่น้องนักศึกษา นักเรียนนักศึกษาที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นหนังสือเล่มเล็กๆ เล่มหนึ่ง บิดายะตุลมินนะห์ ฟี ชัรฮิ 500 สุนนะห์ หนังสือที่อธิบายถึงสุนัตในละหมาดนั้นมี 500 ประการ ซึ่งการมุฮาดะเราะห์ หรือว่าการเรียนการอบรมจริยธรรมนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย สำหรับผมนะ ที่ให้ไว้ก็ผ่านไปแล้ว 66 ข้อด้วยกัน วันนี้จะเป็นข้อที่ 66 นะครับ 67 นะครับ ในละหมาด สุนัตในละหมาด ตามมัซฮับชาฟิอีนะครับ พวกเราเนี่ยเราเรียกกันว่าชาฟิอียะห์ ในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ ตามหลักวิชาการฟิกห์ ตามแนวคิดและความเข้าใจของท่านอิหม่ามชาฟิอี รอฮิมะฮุลลอฮ์ และก็บรรดาสานุศิษย์นะครับ หรือว่าอัศฮาบุชชาฟิอี หรือเราเรียกกันว่าอัลอุลามะอัชชาฟิอียะห์ ข้อที่ 67 ก็คือ استئناف قراءة الفاتحة إذا قطعت بذكر سنة في الصلاة ให้เราเริ่มอ่านฟาติฮะห์ใหม่ ถึงแม้ว่าเราจะอ่านไปบ้างแล้ว ให้เริ่มอ่านฟาติฮะห์ใหม่ เมื่อการอ่านฟาติฮะห์ของเรานั้นถูกตัดขาดหยุดชะงัก เกิดการหยุดชะงักนะ ในระหว่างที่เราละหมาด ในระหว่างที่เราอ่านฟาติฮะห์ในละหมาด ด้วยกับการที่เราซิกเกตที่เป็นซุนนะห์ในละหมาด ตัวอย่างเช่นอะไร ตัวอย่างเช่น เราเป็นมะมูมใช่ไหม พออิหม่ามอามีน เราก็อามีนพร้อมกับอิหม่ามแล้ว เราก็อ่านฟาติฮะห์ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم แล้วก็ฮัดชิว อัลฮัมดุลิลละห์ นั่นแหละซิกเกตที่สุนัตให้กล่าวนะ อัลฮัมดุลิลละห์ พอเรากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์แล้ว เราก็สามารถที่จะอ่านฟาติฮะห์ต่อได้ ไม่ได้เป็นการขาดตอนนะ แต่ทางที่ดีแล้วนะ ทางที่ดีแล้วให้เรารอย้อนกลับไปอ่านฟาติฮะห์ เริ่มอ่านฟาติฮะห์ใหม่ พูดง่ายๆ จำนะ ข้อนี้ผ่านไหม ผ่านนะ ผ่านนะ แต่ทีนี้นิดนึง มันเป็นของสุนัตเท่านั้นเอง ทีนี้ถ้าเราเกรงว่าถ้าเราย้อนกลับนะ อาจจะอ่านไม่ทันจบนะ ก็ไม่ต้องอ่าน เราเอาอ่านต่อไปให้จบเลย เอาวาญิบไปก่อน ข้อที่ 68 أن يقول آمين بعد الفاتحة ให้เรากล่าวอามีนหลังจากซูเราะห์ฟาติฮะห์ ตรงไหนน่ะที่ซูเราะห์ฟาติฮะห์มันจบที่ไหน จบที่ไหนครับ ฮะ วะลัดฎอลลีน ตรงนั้นแหละ พอวะลัดฎอลลีนน่ะ สุนัตให้เรากล่าวอามีน แหม อาจารย์ก็รู้กันอยู่แล้วนะ เอามากล่าวทำไมเนี่ย เอามาพูดทำไมเนี่ย ก็คือว่าให้เรารู้ว่ามันเป็นหนึ่งในสุนัต และเพื่อตอกย้ำว่ามันอามีนเนี่ยไม่ใช่ซูเราะห์ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของซูเราะห์ฟาติฮะห์ เป็นเรื่องสุนัต ถ้าเราไม่กล่าวอามีน เหมือนกับพวกฮานาฟี เป็นไรไหม ไม่เป็นไร ละหมาดยังใช้ได้นะ ทีนี้ฉันถามหน่อยว่า อามีนเนี่ยมันแปลว่าอะไร อามีน อามีน ถ้าอะห์ลุลกิตาบก็อาเมน ก็อันเดียวกันนั่นแหละ เพราะอามีนไม่ใช่ภาษาอาหรับนะ เป็นภาษาฮิบรูนะ ไม่ใช่ภาษาอาหรับ ภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอาหรับที่สามารถจะกล่าวออกมาเป็นเสียงได้ในละหมาดเนี่ย ก็คือคำว่าอามีน ภาษาฮิบรูนะ เฉพาะคำว่าอามีน แปลว่าอะไร اللهم استجب دعائي โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดตอบรับคำขอวิงวอนของข้าพระองค์ด้วยเถิดนะ Sambutkanlah doaku, terimakanlah doaku ni, mitok aku ni. Tuhe, mitok Tuhe terimolah nah yang aku mitok. คำถามถามว่าเรามิโตะอะไรในฟาติฮะห์ ก็ اهدنا الصراط المستقيم โอ้อัลลอฮ์โปรดได้ชี้นำแนวทางที่เที่ยงตรงให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดเนี่ย ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับนะ เราถึงได้กล่าวอามีน ทีนี้การกล่าวอามีนเนี่ยเป็นสุนัตให้กับคนที่ละหมาดทุกคนเลยนะ مصل فرغ من الفاتحة ถึงแม้ว่า ถ้าสมมติเขาอ่านฟาติฮะห์ไปแล้ว ก็ให้กล่าวอามีน ไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามหรือมะมูม ก็ให้พออ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เสร็จ วะลัดฎอลลีนเสร็จเนี่ย ก็ให้กล่าวอามีน วัลมุนฟะริด คนที่ละหมาดคนเดียวก็ให้กล่าว สุนัตให้กล่าวอามีนเช่นกัน วัรรจุลวัลมารอะห์ ผู้ชายผู้หญิงก็ให้กล่าวอามีนหมด วัสซอบีวัลกออิมวัลกออิด ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็ก หรือว่าละหมาดยืนละหมาดนั่ง วัลมุตตะจิ คนที่ละหมาดแบบเอกเขนก เนื่องจากสภาพมันไม่เอื้ออำนวยในการยืน ก็สุนัตให้กล่าวอามีน วัลมุฟตริด วัลมุตะนัฟฟิล ฟิศศอลาอัสซิรริยะห์ วัลญะฮริยะห์ ไม่ว่าจะละหมาดสุนัตนะ ไม่ว่าละหมาดที่อ่านเสียงดัง ละหมาดที่อ่านเสียงค่อยหรือเสียงดังก็ตาม ให้หลังจากฟาติฮะห์แล้วให้เรากล่าวอามีนนะครับ ไม่มีการคีลาฟระหว่างอุลามะในเรื่องนี้ ในเรื่องของการที่กล่าวอามีนเป็นสุนัตนะ ไม่มีใครมาขัดแย้ง ไม่มีใครมาโต้แย้ง ไม่มีใครมาคัดค้านว่า โอ้ อามีนไม่ได้หรอก ไม่มี แล้วทีนี้ผู้ประพันธ์หนังสือเล่มเนี่ยเขาบอกว่า อุลามะในสังกัดมัซฮับชาฟีอีบอกว่า สุนัตให้กล่าวอามีนเนี่ย สำหรับทุกคนเลยที่อ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในละหมาดหรือนอกละหมาดก็แล้วแต่ อ่านนอกละหมาดก็ให้สุนัตให้กล่าวอามีน เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากล่าวอามีนหลังจากนอกอ่านฟาติฮะห์ในนอกละหมาด ใครมากล่าวว่า เอ้ย มีสุนัตด้วยเหรอ มีนะ ตามมัซฮับของชาฟีอีนะ อย่างเช่นเด็กขึ้นเวทีอย่างเงี้ย อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ วะลัดฎอลลีน ก็อามีนนะ แล้วค่อยซอดะกัลลอฮุลอาซีม แต่ว่าท่านอิหม่ามอุลามะท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าอัลวาฮิดีบอกว่า ฟิศศอลาอะชัดดุอิสติฮบาบัน ในละหมาด การกล่าวอามีนในละหมาดเนี่ยสุนัตอย่างแรงเลย สุนัตอย่างมากเลยนะ และการกล่าวอามีน ท่านอิหม่ามอัชชุบารี วัตตะมีน คัลฟัลอิมาม มินคอซออิซิฮาซิฮิลอุมมะห์ การกล่าวอามีนหลังจากอิหม่ามอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้วเนี่ย มันเป็นลักษณะเฉพาะที่มีอยู่ในอุมมะห์มุฮัมมัดียะห์ ในประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น ประชาชาติอื่นไม่มี นะ ก็มีกล่าวไว้ในหนังสือตุฮฟะตุลฮะบีบ พอจะจับใจความได้ไหมเนี่ย ฉันอ่านเยอะไปนิดนึง พอจะจับใจความได้ไหมว่าข้อที่ 68 เนี่ย สุนัตให้ทำอะไรนะ ให้กล่าวอามีน หลังจากการอ่านฟาติฮะห์ ไม่ว่าจะฟาติฮะห์ของอิหม่าม เราก็กล่าวอามีน ฟาติฮะห์ของเราเองในละหมาดหรือนอกละหมาด สุนัตหลังจากวะลัดฎอลลีนก็ให้กล่าวอามีน นะ เนียดว่านึกในใจอะนะว่า โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดตอบรับคำวิงวอน หรือดุอาของข้าพระองค์ด้วยเถิด
อาจารย์คะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาดุอาให้เรา เราตอบรับอามีน จะใช้ได้ไหม
ใช้ได้ หมายถึงในเขาดุอาและเราอยู่ในละหมาดใช่ไหม
นอกละหมาดค่ะ นอกละหมาด
นอกละหมาดได้ ไม่มีปัญหานะ ให้อัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับทั้งเขาและเรา ถ้าเป็นในละหมาด ตอนดุอากุนูตก็กล่าวอามีนอยู่แล้วนะ ทีนี้ข้อต่อไปเป็นสุนัต และมันจะเสริมเรื่องของอามีน มุศลิฟกล่าวว่าไง أن يمد آمين مدا ให้กล่าวอามีนเนี่ย مدا โดยลากเสียงยาวๆ ومقداره حركتان في همزة آمين โดยให้ออกเสียงตัวอาลิฟมัดนะ ตัวฮัมซะห์ในคำว่าอามีนนั่นน่ะ ให้ลากเสียงยาวสองฮะรอกัต คำถามถามว่า อามีน ตัวนี้อาเนี่ย มัดอะไร ตัจวีดมัดอะไร มัดตอบีอี มัดตอบีอี มาชาอัลลอฮ์ บารักัลลอฮุฟีก นะ ขออัลลอฮ์ทรงประทานความจำเริญ ส่วนมีมเนี่ย ลากเสียงยาวกี่ฮะรอกัต ست حركات หกฮะรอกัต เราจะนับยังไงเนี่ย หกฮะรอกัต ก็คือเรานับในใจอะ เหมือนกับเรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อา สองฮะรอกัต มีน ให้ได้หกฮะรอกัต เหมือนกับเรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ เขาเรียกมัดอะไร อ่ะ ตรงนี้ยากหน่อยนะ แต่ถ้าใครได้ก็มาชาอัลลอฮ์เลย มัดอะไรครับ มัดอาริดลิสสุกูน นะ ผ่านไหมข้อ 69 อา มีน อา ให้ลากเสียงยาวสองฮะรอกัต เหมือนกับเรานับ หนึ่ง สอง อา นะ แล้วก็มีนให้นับ 1 ถึง 6 นับในใจนะ 1 ถึง 6 นี่หัวใจเราตอนละหมาดนี่ทำงานเยอะมากเลยนะ ในขณะที่อามีนต้องมานับ 1 ถึง 6 แล้ว ก็ต้องนึกความหมายด้วยว่าอามีนแปลว่าอะไรนะ โอ้อัลลอฮ์โปรดได้ตอบรับคำดุอา คำวิงวอน คำขอพรของข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้อต่อมาข้อที่70 ยะฮซุนุอัยยะกูลบะดะอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอันนี้อาจจะเป็นความรู้ใหม่สำหรับบางคน และหลายๆครับหลายๆคนอาจจะรู้แล้วก็คือหลังจากอามีนสุนัตให้กล่าวอะไรครับ ยาร็อบบัลอาลามีนมาชาอัลลอฮ์บารักัลลอฮุฟีกุม ฮะ ยาร็อบบัลอาลามีนแปลว่าโอ้พระผู้ทรงอภิบาลแห่งสากลโลก แปลเป็นไทยอีกทีหนึ่งให้เข้าใจง่ายๆคือโอ้ผู้ทรงจัดการบริหารโลกทั้งหมด เพราะโลกของเราเนี่ยที่มันเคลื่อนไหวอยู่ได้ รวมทั้งอะไรนะ รวมทั้งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทุกส่วนของโลกรวมทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไฟไหม้ป่าที่รัฐ อะไรนะ รัฐอะไรนะ ฮะ ลอสแอนเจลิสนะ ในอเมริกาที่ไฟไหม้ตอนเนี้ย นะ แล้วก็ดับกันไม่ได้ทั้งที่อเมริกานี่ไฮเทคเหลือเกินดับกันไม่ได้นั่นเป็นเพราะความประสงค์ของอัลลอฮ์เป็นการบริหารงานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ดีแล้วนะ ก็อย่าสะใจไอ้คำว่าดีในที่นี้หมายความว่า ไฟไหม้ป่าเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างลองคิดกันลองคิดสิบริหาร ออกกำลังกายความคิดหน่อยไฟไหม้ป่าเนี่ยมันให้ข้อดีให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง ให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างครับ ฮะ เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมนะ ในความคิดของมนุษย์ทั่วไปอาจจะเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม แต่กับ บางสิ่งบางอย่างในโลกของเรามันอาจจะมีข้อดีก็ได้ ไฟไหม้ เนี่ยฉันฮะ ข้อดี เป็นเพราะอะไรเป็นคำถามที่ดีนะ แต่ฉันอยากจะบอกว่าอะไรที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้จะดีไม่ดีในความคิดของเราอย่ามองในแง่ลบอย่างเดียว ฮะอะไรนะ อัลฮัมดุลิลละห์อย่างเดียวถึงเรื่องไม่ดีก็ตาม ที่ฉันเคยยกตัวอย่างเรื่องของการตกรถ สมมุติว่าเราจะจัดกันไปเชียงใหม่ใช่ไหม เขาไปเชียงใหม่สมมติสโมสรกลุ่มแม่บ้านอะไรเงี้ยจัดไปเชียงใหม่ และเราเนี่ยก็ติดพันกับการ ต้องจัดแจง อาหารการกินให้กับลูกหลานรถเขาออกไปแล้ว เขาไม่รอเรา นะ แล้วเราก็ตกรถ แต่แล้ว ฉันไม่อยากจะยกตัวอย่างในบ้าน เอาเป็นว่าที่อื่นก็แล้วกัน แม่บ้านหมู่บ้านอื่นนะ แล้วก็มีคนคนหนึ่งตกรถ แต่บังเอิญว่ารถนั้นน่ะไปถึงแค่เซียเอง เกิดเหตุการณ์ไฟ ฮะ <laughs> ไม่ อันเนี้ยนะ อูซุบิลลาห์ ฉันไม่อยากยกตัวอย่าง ไม่รู้จะยกตัวอย่างอะไรให้ง่ายๆเลยนะ แต่เราทีแรกเราว่าเราโชคร้ายนะ แต่เห็นยัง เห็นแง่ดียัง เพราะฉะนั้นพยายามมองในแง่ดี จริงๆอ่ะยากนะ แต่เราต้องฝึกไว้ ฝึกไว้ ถ้าเราฝึกบ่อยๆ มันจะออกมาอย่างคล่องแคล่วเลย เขาเรียกพรั่งพรู เจอโชคร้ายเราจะไม่บ่นว่าซวยจริงๆ คำนี้จะไม่ออกมาจากปากของเรา นะ อัลฮัมดุลิลละห์อย่างเดียว พี่น้อง ยกตัวอย่างไอโฟนที่เห็นน่ะนะ มันแบบตอนเนี้ยมันพัฒนาการถึงขั้นที่ว่า เราสามารถที่จะถามคำถามทุกเรื่องเลย จากโทรศัพท์ และมันก็สามารถที่จะให้คำตอบกับเราได้